สวัสดีค่ะ มาพบกับรัชนีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่กลับมาจาก ศาลที่ปทุมเนาะก็จะมารับสมาชิกใหม่ไปไว้เฝ้าบ้านนะคะไว้เฝ้าบ้านก็เป็นน้องหมาตัวเล็กๆของเพื่อนลูกสาวนี่แหละ เห็นเขาประกาศนะคะ ก็เลยมารับเลยค่ะมารับเลย นี่ค่ะ บ้าน อ๋อเดี๋ยวเอารถเข้าไปเลยเนาะ เปิดประตูใหญ่สิลูก อ๋อมันล็อกอยู่ เอ๋มานะอุ้ยน่ารักน่าเหมือนกันเลยอะ <laughs> ไปเข้ากรงเข้ากรงสมาชิกใหม่ เอาไปเฝ้าบ้าน
โอ้ยเวลาเพียงเขาจะน่ากระลูกหัวมันหลักหมามันหลักเจ้าของ
อืมจ้ะ
แต่แม่มันก็
นี่แหละเปิดได้แค่นี้แหละ
ได้
แบบนี้
ให้มันกินข้าวอยู่เลย
นะ เห็นไหมน่าเหมือนกันเลยอะ
เอานมให้มันกินได้เด้อ
ไปลูกไป อ๋อมันยังกินนมอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
มันยังกินนมอยู่นมจืดน่ะนมงัวแดงก็ได้เด้อ
ชื่อไอสมชื่อไอ ยังไม่คิดเลย
อ๋อนมโรงเรียนมันกินไหม
แต่นี่ชื่อเก่า
กิน
โอเคเลยนมโรงเรียนมี
ไม่ชื่อ ไป บอกแล้วนมโรงเรียนก็กิน
นมโรงเรียนก็ได้ สงสารมัน
จ้ะเดี๋ยวเอาให้มันกิน
เพราะว่านั่นเวลามันกินก็ลูบหัวลูบนี่มัน
อันนี้กี่เดือนแล้วจ๊ะเนี่ย
ยังไม่ดึงเดือนดีเลย
นะเกิดประมาณวันไหนจ๊ะ
ประมาณได้สักประมาณ3 อาทิตย์นี่แหละ
3 อาทิตย์ เนาะจะได้จำวันเกิดเอาไว้ด้วย <laughs> จำเดือนเกิดได้เด็กๆอ๋อประมาณ3 อาทิตย์แล้ว
ประมาณ 3 มันไปออกอยู่นู้นมาตอนมันลองไงมันลองไงคนช่วยกินแต่ไม่ค่อยยอ
อ๋อ มันเป็นพันธุ์
พันน้องฮูเดินผสมกับ บางแก้ว
รู้ด้วยผมรู้จัก
ตัวน้อยนี่น้อยหมาน้อยอ่ะ
นะ
หมาน้อย
เป็นหมาพันธุ์น้อยๆเหรอแล้วมันก็ผสมกับบางแก้ว
ใช่หมาพันธุ์น้อยเราที่นี่เขาไปอันนั้นเขาผสมเทียมมา
จ้ะ
แม่มันอ่ะ
อ๋อ
ผสมเทียมมาแล้วที่นี่เขาเอามาจากสาม
นี่มาถึงบ้านแล้ว
เย็นนะกล้วย
3 อาทิตย์
อย่า
เอานมมาให้มันกินเร็ว
นี่น้องมึง
นมโรงเรียน งงตอนนี้งงกับบ้านใหม่
ตัวเมียทั้งคู่ไหม
ใช่ตัวนี้ทั้งคู่เลย
ใช่เหรอ
เนี่ยเลี้ยงที่ตัวอ้วนเนี่ยตัวสีขาวอ่ะ
กินนมกินนม กินใหญ่เลยสงสัยจะหิว
หิวเฉยๆแล้วกันนะ
หิวเพิ่งก็มา มันกินแฮบแฮบแฮบ โอ้ สมาชิกใหม่ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก
ตัวนี้แทบไม่มีลายเลย ตัวนี้มันมีลาย
โอ้ยดูมุ้งเขา <laughs> เดี๋ยวกางไปก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหายใหม่เอาแบบเย็บอันเล็กๆเป็นมุ้งเขียวแล้วก็มาครอบใช่ใช่ นางเย็บสักนั่นกันพรุ่งนี้ คืนแรกไม่เป็นไรเพิ่งมาจากปทุม เตรียมของไม่ทัน อยากได้ก็มาเลี้ยง
ขาด
ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยมันก็แบบไม่ลุ่มมากอะเนาะ เป็นมุ้งเก่า
กลางได้ไหม
ไม่ต้องกางก็ได้แกคุมงี้เลยก็ได้ได้ไหมน่าจะได้เนาะ ไหนไหน ลองคุมดู นายเอามาก่อนให้พอลองคุม เดี๋ยวกินนม คุมได้อยู่แค่คุมไว้เฉยแล้วพรุ่งนี้เขาเย็บใหม่
เดี๋ยวใครทำอะไรอ๋อ
โอ้ยพังแล้ว
เออมันพัง
มันดึงไม่ขึ้นแล้ว
ใช่แล้วก็ขอบปุ๊บไปเลย
อันนี้ เอานมหมดแล้วเหรอ
ยัง
นะครับ อ้าวตัวนี้ตื่นอีก
เออมันสลับกัน
ไอ้ยะ
หมดฤทธิ์อะไร
ตัวนั้นหมดฤทธิ์
ที่แรกมันยังเล่นอยู่
เอาโอ้
ก็ได้อยู่ถ้าคุมแบบ
ทาง ได้
ได้โอเค
ก็คุมแค่นี้เฉยๆ
เออ
เอา
ก็ได้ดีกว่า
เออได้ว่ะ
ใช่แค่นี้ก็ได้
ได้
ก็ปิด
ก็คุมแบบอย่าให้ยุงมันกัดมันก็พอแล้ว
หนูจะเข้าไปกัดคอมันนั่นดิ
เออนี่เออได้เลยโอ้ยดู
ไปนี่ รีฟิล
อ้าวโทรศัพท์
เอาวางไว้บนนั้นดิ
อย่าฮัดให้มันเล่นโทรศัพท์เด้อมันติดเด้อ
เล่นเกมหัวร้อนอีก
กัดกัน เป็นหมา
โฟไอพี่ไอ้ มาที่บ้านเฉาก๊วย เฉาก๊วยยังสนใจน้องดูน้อง
อันนั้นหัวหน้าแก๊ง ใครจะเข้าแก๊งต้องเรียกผมไหม
ไม่สนใจผมไม่ได้นอนทีตัวนั้นที
นอนอืดเต็มเลยอ่ะแม่งโคตรอ้วน
เออถ้ามีอย่างงี้ก็ไม่ต้องเยี่ยมมันหรอกอันนี้ละกลาง
กลางตรงนี้แรงกัน
เออ
เอากลางนี้แหละไม่ต้องเย็บหรอก
เออกลางนี่แหละเนี่ยใช่ใช่
เออคืออยู่
คิดว่าปลาสา
ปราสาทละปราสาทของน้องหมาตั้งชื่อยัง
ชื่อขวดแก้ว
ชื่อแล้ว ขวดแก้ว
ชื่อควายได้แก้ว
ตอนแรกว่าชื่อเย็นเย็นก็อะไรนะ
ชื่อหมา
ไม่ชื่อไอ้ช่างก็ไอ้สิง
ชื่อหมา
หมาชื่อช่างก็สิง น้องโอ้ยน่ารักอ่ะโอ้ยตายแล้วคนมาเคยเลี้ยงหมาเคยเลี้ยงอยู่ที่นึงเนาะตอนอยู่สีคิว
มันกำลังสำรวจ ไอ้รวมไม่จะต้มไม่
แล้วที่เหลือแต่เรื่องแต่แมว
เคยเลี้ยงอยู่แต่ที่นี่มันโดนรถชนมั้งหมาพันธุ์นี่แหละ
ตัวเล็ก
อีกี้บ่อีกี้ไหม
กีกี้หรือเปล่าหรือ
ไม่มันชื่อไอ้ฮอนใช่เหรอลูกอมชื่อลูกอมไอ้ตัวนั่นน่ะ
เออลูกอมกับหมาสองตัวใหญ่
เออลูกอมตัวนี้หน่อยนะ
เออหมาพันธุ์มันตายเนาะเราเลยไม่อยากเลี้ยงอะไรเลยมันอยู่ติดถนนเว้ย ตั้งแต่ตอนที่อยู่บ้านสีคิวเลยไม่อยากเลี้ยงเลย
ตัวเล็กนิดเดียวสีขาวหรือเปล่า
ใช่หมาพันธุ์ตอนนั้นอุ้ยตัวนี้นอนละ
ไปได้
นอนแล้วนอนแล้ว
แต่ว่า ก็มี
อ่ะกินนมกินนม
ไปอาจารย์ไปลูก
ตัวใหญ่อีกสองตัวหรือเปล่าแล้วก็ที่เหลือก็เลี้ยงแต่แมว
แมวเลี้ยงด้วยเหรอ
เออเลี้ยงบ่อยจะตาย
ไปละไปละไปละอย่าไปไหนไกลลูกมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยตอนมาใหม่ๆลองแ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 องตอนนึงใส่จะชินละ
สำรวจ
เริ่มชินเริ่มชิน
ไว้ก่อนยุงกัด
ตายแล้วเลี้ยงหมาน้อยเราจะไปไหนได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้เฝ้าหมาอีกแล้วไปไหนก็ไปอ่ะ ได้เก็บขี้เจ็บเยี่ยวมันอีกแล้วเด้อพรุ่งนี้เด้อทุกคนเด้อช่วยช่วยกันนะ ช่วยกันเลี้ยงนะ
หนีไว้ก่อน
กระดาษคุมหลังคามาด้วย
กล่องเนาะ
อุ้ยเจ้ากระดาษหรืออะไรคมดี เออแต่ว่าถ้าเราเหยียบเป็นมุงมันก็จะง่ายเนาะถ้าเหยียบเป็นมุงมันก็จะเอาอะไรคุมหลังคามันง่ายเออใช่
ไหนจานไหน
แต่เนี่ยเป็นแบบปราสาทเลยเอ้าเดี๋ยวอะไรคุมดีวะเนี่ย
โอ้ยวินหมดอะ
ไปเอามาหรือยังแค่นั้นแหละ
จาน
อาจารย์พอยัง ครู ตัวไหนชื่อไอ้ขวดไอ้ลายมากหรือลายหน่อย ชาวกล้วยชาวกล้วยอย่ากัดน้องนะลูก
โอ๊ยตกใจอะไร
โหลด โอ้หนูย่า
ยอด
เสียงอะไรวะ
เป็นไงเป็นไงเด็ดสุด
เป็นไงบ้างวอเตอร์ฟิกอ่ะ
มา
เป็นไงบ้างหนู น่ากินไหม เอาไอ้ตัวนี้ต้มไหม
เดี๋ยวเราจะมาแอบกินหนูย่างสักหน่อย อุ้ยน่องมันอุ้ยมันสุกยังเนี่ยนายดึงนี่ลูกช่วยกันดึงคนละขา ช่วยกันดึงคนละขา นี่ดึงให้แม่เหรอเออ
โอ้ยร้อนร้อน
อุ้ยทำไมจะดึงได้เอ้ยโอ้ยอ่ะเดี๋ยวชิมแค่นี้พอ
ไม่ดึงเลยดึงดึง
เอ้ย เราช่วยกันดึงสองคนแม่ลูกอาย
โอ้ยเหนียวชิบหาย
เอ้ย เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยโอ้ย
เอาดึงเลย
อูด ได้แล้วค่ะ
กลิ่นมันไข่
หอม <laughs> เดี๋ยวก็จะดูกันด้วย
ไม่กล้ากินเลย
แม่ก็ไม่ค่อยกินหรอกไม่ค่อยเป็นคนแบบไม่ค่อยชอบกินของแปลก
ไม่ทำอย่างนั้นหนูไม่กล้ากินเลย
ทำไมไม่กล้าไม่ดมความหอมมันเฉย
ไม่ให้หนูกิน
อ้าว กินดูจะฉีกเอาไหม <laughs> ลูก
นี่มันตัว
ชายขอกิน
หนูตัวเท่า
นายเอากันแหละมาหันนะกินมาหันนะ
โอ้ยหันเมื่อกี้นี้นี่
<laughs>
กันเลย
อร่อยไหมลูก ลูกชายฉันจะเหมือนฉันนิดนึงค่ะกินของยาก
มันรู้สึกแปลกๆถ้ารู้ว่าเป็น